วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับข้าวปิ่นแก้วกันค่ะ ปัจจุบันนี้คงไม่คุ้นเคยกับข้าวชนิดนี้กัน ข้าวปิ่นแก้วเป็นข้าวไทยที่เคยได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดเมล็ดพันธุ์ข้าวโลกที่เมืองเรจิน่าค่ะ ของประเทศแคนาดาในปีพ.ศ. 2476 ในการประกวดครั้งนั้นมีประเทศต่างๆ ส่งข้าวเข้าประกวดถึง 176 รายการเลยนะคะ มีรางวัลทั้งหมด 20 รางวัล และผลการตัดสินปรากฏว่าข้าวจากประเทศไทยคว้ามาทั้งหมด 11 รางวัล โดยมีข้าวปิ่นแก้วเป็นนางเอก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ทำให้ข้าวไทยมีชื่อเสียงโดดเด่น เป็นที่รู้จักแพร่หลาย มาจนถึงบัดนี้ค่ะ ลักษณะเมล็ดข้าวก่อนหุงจะเป็นเมล็ดเรียวยาว เมื่อหุงแล้วเมล็ดจะอวบขึ้น เมื่อเคี้ยวจะรู้สึกหนึบๆ ทานเพลินหมดชามแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ หลายคนคงสงสัยว่าในเมื่อเป็นข้าวที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ แต่ทำไมในปัจจุบันถึงหาทานได้ยาก ก็เพราะหลังจากไปชนะการประกวดได้รางวัลอันดับหนึ่งของโลกแล้ว ทางราชการได้ส่งเสริมให้ชาวนาไทยปลูกข้าวปิ่นแก้วอยู่พักหนึ่งค่ะ แต่เมื่อมีผู้เชี่ยวชาญจากประเทศสหรัฐอเมริกาเข้ามาดูแลงานส่งเสริมทางการเกษตรไทยในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้เชี่ยวชาญอเมริกันก็ได้ตัดข้าวปิ่นแก้วออกจากการส่งเสริม เพราะเห็นว่าเป็นพันธุ์ที่ไม่ตอบสนองต่อการใช้ปุ๋ยเคมี ข้าวปิ่นแก้วที่เคยได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดระดับโลก จึงสูญหายไปจากเมืองไทยนับแต่บัดนั้น จึงไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ปัจจุบันในท้องตลาดเราแทบจะไม่พบข้าวพันธุ์นี้อีกเลย ข้าวปิ่นแก้วอาจจะไม่ใช่ข้าวที่อร่อยที่สุดที่ทุกคนเคยทานนะคะ แต่บอกได้เลยว่าเราจะอยากให้คนที่เรารักได้ลิ้มลองค่ะ อยากชวนให้ช่วยกันอุดหนุนเกษตรกรนะคะ ที่ปลูกข้าวสายพันธุ์นี้ หรือสายพันธุ์อนุรักษ์อื่นๆก็ได้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์ข้าวพื้นเมืองสู่รุ่นลูกรุ่นหลานกันค่ะ หากไม่รู้ว่าจะหาซื้อที่ไหนดี ลองทักไปที่เพจสวนสมบัติพ่อให้นะคะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะ สวนนี้เขาปลูกข้าวอินทรีย์หลายสายพันธุ์เลยค่ะที่หายาก อาจจะยังพอมีแบ่งปันกันค่ะ